ความรักไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในหาดใหญ่songkhlaเพียงอย่างเดียวนะครับที่ยะลาก็มีการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันเช่นเดียวกันนะครับดีเดย์ครับสำนักทะเบียนอำเภอเมืองยะลาเปิดจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมบรรยากาศเนี่ยชื่นมื่นเลยครับ
ค่ะ
ที่ว่าการอำเภอเมืองยะลานะครับได้ตกแต่งมุมสวยๆภายในอย่างสวยงามเพื่อรอต้อนรับสองคู่รักที่จะมาจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมเฉลิมฉลองวันประวัติศาสตร์หลังจากที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมีผลบังคับใช้เป็นวันแรกทั่วประเทศไทยนะครับโดยคู่แรกที่มาถึงเทวาการอำเภอเมืองยะลาเป็นชาวยะลาเลยครับอาศัยอยู่ในเมืองยะลาก็คือนางสาวพรพันธ์พุทธศรีหรือว่าพี่ทอมมี่
ค่ะ
และการนางสาววีระภัทรานูแพทย์นะครับหรือว่าน้องดาวนี้ส่วนคู่ที่สองเนี่ยเป็นชาวพื้นที่ตำบลลำพญานะครับก็คือนางสาวลาลิตาทองงามหรือว่าน้องยะและกาคุณส้มพิษรัตนานุพงศ์นะครับหรือว่าคุณพิษนั่นเองโดยมีนายนพพรนูแพทย์นายอำเภอเมืองยะลาเนี่ยเป็นนายทะเบียนในการจดทะเบียนสมรสและก็รวมกล่าวแสดงความยินดีกับซ่องโขรักนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองอำเภอเมืองยะลาเพื่อนๆที่มารวมกันเป็นสักขีพยานและก็รวมแสดงความยินดีบรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างชื่นมื่นอย่างเทเหล็กเดียวเลยนะครับเต็มไปด้วยความหวานความสุขและก็รอยยิ้มของทางซ่องโขรักครับ
ค่ะ สำหรับการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมเนี่ยทางสำนักทะเบียนอำเภอเมืองยะลาเขาจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสมรสเท่าเทียมยินดีกับทุกความรัก 878 อำเภอทั่วไทย Embracing Equality Love Win in 878 District นะคะซึ่งจากการสอบถามคู่ของพี่ทอมมี่แล้วก็คู่ของน้องดาวนี่บอกว่ารู้สึกดีใจนะคะแล้วก็มีความสุขมากเพราะเขารอวันนี้เนี่ยมานานแล้วแล้วเรื่องทางคู่เนี่ยเขาคบหากันมานานว่า10
ครับ อืม
ปีแล้วด้วย
โอ้ครับ
ที่สำคัญเขาเคยฝันไว้ด้วยนะคะว่าต่อใดเนี่ยซิดอีเหมือนกับคู่กับชายหญิงทั่วไปสักทีหนึ่งสุดท้ายก็มีวันนี้นะคะพอทราบข่าวก็แคบมาจดทะเบียนเลยส่วนทางครอบครัวเนี่ยก็รับรู้ทางซ่องฟ้ายแล้วก็ตอนนี้มั่นใจเกิน 100% เลยนะคะว่าจะอยู่ด้วยกันไปอย่างยืนยาว
ครับ จ่ายเลยนะครับ
แล้วก็คิดว่าการจดทะเบียนสมรสครั้งนี้ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการรักษาสิทธิ์ในการรับรองบุตรบุญธรรมแล้วก็อีกหลายอย่างซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยศึกษารายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วย
อ๋อ นะก็ถือว่าเป็น ปฐมฤกษ์ที่ดีนะครับที่หลายๆครูก็ได้มาจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันในการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ที่กฎหมายเนี่ยรับรองนะครับมันก็เป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการประกาศว่าเรามีสมรสเท่าเทียมใช่ไหมครับผู้นำหลายๆประเทศเนี่ยก็ออกมาแสดงความยินดีกับประเทศไทยกับความก้าวหน้าในเรื่องของการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมในประเทศนั่นเองครับ
มัน มัน ค่ะ เช่นเดียวกับชาวแฟนข่าวของเราตอนนี้เนี่ยใน
ครับ
Facebook Live ทุกคนก็แล้งเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เนาะมีหัวใจสีรุ้งไหม
ยินดีกับทุกคู่มีและชื่นมื่นกับทุกความรักที่เท่าเทียมนะคะ